ไก่ก็มารวนให้เขาแห้งๆก่อนจ้ะ ลงไปค่ะ ลงไปค่ะ โอเค อันนี้อีกหน่อย ปรุงรสเค็มอีกหน่อย ใช้ได้แล้วจ้ะ ทำผัดกะเพราไก่จ้า ทำผัดกะเพราไก่ ผัด เติม เครื่องปรุง ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพรา กับ ไก่ให้แห้งก่อนจ้ะค่อย เอาพริกลงไป ค่อยเอาพริกกระเทียม ตูด วางกระทะ เอ้ย อันนี้ตั้งใจ สีสันเริ่มน่าทานแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆผัดกะเพรา ทำไปถ่ายไปไม่ค่อยสะดวกเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ สูตรของความอร่อยอยู่ตรงนี้จ้ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆนี่คือผัดกะเพราไก่จ้าใส่สตอนะจ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า ลงไปค่ะ เติม เครื่องปรุง ทำไปถ่ายไปไม่ค่อยสะดวกเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เติมน้ำมันหอยลงไปจ้ะ น้ำมันหอย ใส่ซอสสีเขียวลงไป ทำผัดกะเพราไก่จ้า ทำผัดกะเพราไก่ ผัด ทำไปถ่ายไปไม่ค่อยสะดวกเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ นิดหน่อย ก็ รสดีจ้ะ รสดีลงไป ไก่ก็เอามาลวนให้เขาแห้งๆก่อนจ้ะ กับเม็ดไอเนี่ย กับเม็ดสตอจ้ะ ใส่ใบกะเพรากับเม็ดสตอนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำมันหอยลงไปจ้ะ น้ำมันหอย ใส่ซอสสีเขียวลงไป ตูด วางกระทะ เอ้ย อันนี้ตั้งใจ ไก่ก็เอามาลวนให้เขาแห้งๆก่อนจ้ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าก็จะออกมาน่าทานนะคะ นี่ กับเม็ดไอเนี่ย กับเม็ดสตอจ้ะ ใส่ใบกะเพรากับเม็ดสตอนะคะเพื่อนๆ นี่คือผัดกะเพราไก่จ้าใส่สตอ ใส่สตอนะจ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆลงไปค่ะ นี่คือผัดกะเพราไก่จ้าใส่สตอ ใส่สตอนะจ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า ตูด วางกระทะ เอ้ย อันนี้ตั้งใจเติมน้ำมันหอยลงไปจ้ะ น้ำมันหอย ใส่ซอสสีเขียวลงไป ทำผัดกะเพราไก่จ้า ทำผัดกะเพราไก่ ผัดนี่คือผัดกะเพราไก่จ้าใส่สตอ ใส่สตอนะจ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า เติมน้ำมันหอยลงไปจ้ะ มันหอย ใส่ซอสสีเขียวลงไป ตำพริกไม่ค่อยละเอียดนะจ๊ะเพื่อนๆตั้งใจทำ อันนี้ สูตรของความอร่อยอยู่ตรงนี้จ้ะ ตูด วางกระทะ เอ้ย อันนี้ตั้งใจ พริกกระเทียมให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆโอเค อันนี้อีกหน่อย ปรุงรสเค็มอีกหน่อย ใช้ได้แล้วจ้ะ เติม เครื่องปรุง พริกกระเทียมให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆลงไปค่ะ ทำไปถ่ายไปไม่ค่อยสะดวกเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำผัดกะเพราไก่จ้า ทำผัดกะเพราไก่ ผัด ทำไปถ่ายไปไม่ค่อยสะดวกเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ นิดหน่อย ก็ รสดีจ้ะ รสดีลงไป เติม เครื่องปรุง ทำผัดกะเพราไก่จ้า ทำผัดกะเพราไก่ ผัด ทำผัดกะเพราไก่จ้า ทำผัดกะเพราไก่ ผัด สีสันเริ่มน่าทานแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆกะเพรา เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าก็จะออกมาน่าทานนะคะ นี่ ผัดพริกกระเทียมให้หอม ทำไปถ่ายไปไม่ ค่อยสะดวกเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เติมน้ำมันหอยลงไปจ้ะ มันหอย ใส่ซอสสีเขียวลงไปนี่คือผัดกะเพราไก่จ้าใส่สตอนะจ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า อันนี้ สูตรของความอร่อยอยู่ตรงนี้จ้ะ ไก่ให้แห้งก่อนจ้ะค่อย เอาพริกลงไป ค่อยเอาพริกกระเทียมเติมน้ำมันหอย